มากันแล้วนะคะสำหรับรีวิวไปเรื่อย EP 2 นะหลังจากที่เราปล่อย EP แรกไปแล้วเนี่ยคนดูนะคะค่อนข้างที่จะชอบนะคะคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนเรียกร้อง EP 2 ก็จัดไปค่ะจำ palette นี้กันได้หรือเปล่าจ้าก็คือเราพูดถึงไปแล้วนะคะใน EP แรกแต่ว่า EP นั้นเนี่ยเราไม่ได้ swatch ให้ดูนะคะแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา swatch ให้ดูกันทั้งหมดเลยนะว่าแต่ละสีเนี่ยมัน pigment ปัวแค่ไหน ดูความจึ้งดูความจึ้งของสี มันสะใจนะมันสะใจ แอม แล้วเนื้อนี่นุ่มมากเลยนะคะบอกเลยว่าโอ้โหละมุนนิ้วมากแล้วสีแบบเนาะความทาร์ตแหละเนาะคุณภาพก็ต้องให้นะคะคราวนี้เรามากันที่ฝั่งไทยกันบ้างดีกว่านะคะกับ palette ของแบรนด์ Supermom ค่ะของเขาเนี่ยจะมี blush on ให้2สีนะจ๊ะแล้วก็อายแชโดว์8สีค่ะมาดู pigment กันดีกว่าเนาะว่าสีเนี่ยชัดได้แค่ไหนนะคะ โอ้โห shimmer คือ ตาแตกมากอ่ะดูกันเลยนะคะ shimmer ไม่ไหวแล้วอะ และสุดท้าย blush on ค่ะ ก็จะมีความแบบละมุนนีต่างๆนะคะชมพูเนาะ โอ้ยแต่สี shimmer รุนแรงมากเล่นแสงแรงมากนะคะและสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าอเนกประสงค์นะคะสำหรับใส่เครื่องสำอางหรือว่า skincare หรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะแนะนำใบนี้เลยค่ะอันนี้นักสั่งมาจาก Shopee นะคะราคาเนี่ยก็ถูกมากๆอยู่ที่ประมาณ 80-90 บาทได้นะคะอ่ะพอเปิดมาด้านในเนี่ยคือใส่ได้หลายอย่างเลยนะมีซิปด้านหน้า1ช่องแล้วนะคะแล้วก็จะมีช่องใหญ่ตรงนี้ไว้ใส่ของนะจ๊ะเนี่ยมีช่องนะคะตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนี้อีกจ้านี่ค่ะ มีตรงนี้อีกนะคะซิปไว้ใส่สำหรับพวกแป้งก็ได้นะหรือว่าจะใส่ skincare ก็ได้นะคะมีตัวหิ้วไว้ด้วยนะเวลาบางทีเราไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็แขวนไว้นะคะเวลาใช้งานก็จะประมาณนี้เนาะและด้านหลังของเขาก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะนี่เลยก็ถือว่าใส่ของได้เยอะจุของได้ดีมากๆเลยนะคะใครสนใจลองไปดูกันได้นะไว้เดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ด้านล่างนะคะไหนขอรีวิวแมวข้างบ้านหน่อยนะคะน้องชื่อน้องเฉาก๊วยเป็นแมวที่ร้องเสียงดังเก่งมากคือเขาจะมาก็ต่อเมื่อเขาหิวเท่านั้นนะคะใช่ไหมเฉาก๊วย น่าดูเป็นแมวป่ามากเลย โซฟาเกอร์ สเปรย์น้ำแร่ที่ knack ชอบในช่วงนี้นะคะเป็นของ La Roche-Posay นะคะก็เป็นสเปรย์น้ำแร่ที่หัวสเปรย์ดีมากๆตั้งแต่ที่ knack เคยลองมาเลยนะคะตัวนี้เนี่ยหัวสเปรย์ของเขาจะมีแรงอัดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็ฟุ้งกระจายละอองแบบละเอียดละเอียดนะทุกคนเดี๋ยว knack จะฉีดให้ดูนะคะเนี่ยเห็นปะเป็นละอองที่สบายหน้ามากนะคะไม่เป็นหยดไม่เป็นก้อนใส่หน้าเรานะคะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยดีงามนะแนะนำให้ตามช่วง1แถม1ก็คือจะคุ้มมากๆค่ะ กาวติดขนตาปลอมถูกและดีที่แนะนำมาตลอดนะคะ นั่นก็คือของ Cosluxe ค่ะยืนหนึ่งมากๆนะ ติดทนมากไม่หลุดนะคะ แต่ว่าก็แอบล้างยากนิดนึง <laughs> มากันที่กำไลบ้างนะคะ knack เนี่ยปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ใส่กำไลเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราตัดสินใจซื้อมาเนื่องจากว่า ad โฆษณาขึ้นบ่อยมากค่ะ <laughs> กำไลของเขาเนี่ยทำมาจากขยะนะคะ ขยะที่เขานำมาทำเนี่ยจะเป็นขยะจากท้องทะเลนะคะ ส่วนราคาเนี่ย1เส้นนะคะ รวมค่าส่งแล้วอยู่ที่ประมาณเกือบ700หรือ700 กว่าบาท ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย knack รู้สึกว่ามันแพงนะ แต่เราก็รู้สึกว่า มันเราได้มากกว่ากำไรอะ่ะเราได้ช่วยอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มแล้วแหละอะไรประมาณนี้ ยาสระผมกิ่งเพียวเพียวเพียว knack ซื้อมาจากบิ๊กซีช่วงที่มันมีโปรโมชั่น1แถม1นะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนขี้งกไง <laughs> เห็นโปรไม่ได้ก็ซื้อมาลองซะหน่อย ปรากฏว่าไม่ชอบเลยค่ะ ไม่แบบไม่เลย สิ่งที่ knack ไม่ชอบตัวนี้ก็คือกลิ่นนะคะ กลิ่นมันไม่ไหวจริงๆอะส่วนตัวใช้ไม่ได้ไม่ชอบนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย knack ก็เห็นคนรีวิวใน Twitter เหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าเขาชอบมากอ่ะเอาเป็นว่าลองฟังหูไว้หูเนาะยังไงเนี่ยลองใช้ด้วยเองจะดีกว่านะคะ จะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะมากันที่ของติ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืออ่ะนี่ค่ะแท่งไฟของวง AB6 นะคะ ซื้อมาเพื่อที่จะใช้ในคอนเสิร์ตเลย แต่ว่าเลื่อนจ้า <laughs> ก็นะสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยเลื่อนไปเดือนสิงหาหวังว่าช่วงเดือนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันจะโอเคขึ้นมากๆแล้วนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้แท่งไฟนี้ <laughs> มันไม่ได้เปล่า ซื้อมาแล้วมันก็ต้องได้ใช้เปล่า เผื่อใครยังไม่ทราบนะ ตอนนี้เนี่ยแบรนด์เจ้านางของเขาได้ออกลิปสติกรุ่นใหม่มานะคะ บอกเลยว่าสีของเขาเนี่ยสวยมากสวยทุกสีเลยนะ แต่ว่าสีที่แนจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือสีเจ้าหญิงรัตติกานะคะ เป็นสีชมพูตุ่นๆที่ทาแล้วละมุนมากเป็นสี everyday look ทายังไงก็รอดนะคะ ใครที่สนใจลองไปดูกันได้นะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ไม่ได้ matte จนเกินไปนะคะ จะยังให้ความชุ่มชื้นอยู่ ซึ่งใครที่ปากแห้งเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ ทุกคนจำพัดลมอันนี้ได้ไหมเอ่ยนะเคยพูดถึงในคลิปทำห้องใหม่นะคะ ส่วนตัวของ knack เนี่ย knack รู้สึกว่าพัดลมนี้เนี่ยมันไม่ได้แรงนะคะ ถ้าเทียบกับพัดลมที่ knack เคยมีมาก่อน ให้ feel แบบลมผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเบอร์1ก็แรงนิดๆเบอร์2แรงกำลังดี เบอร์3แรงขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีแรงมากขนาดนั้นนะคะ แต่ knack คิดว่าส่วนตัวของ knack อะมันโอเคแล้วแหละนะแล้วเสียงก็ไม่ได้ดังนะคะ เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดว่าเงียบเลยนี่ขนาดเบอร์3แล้วนะทุกคน ถ้าใครยังจำได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมจาก VT Cosmetic นะ ตอนแรกเนี่ย knack ไม่ชอบนะ ถ้าใครที่ดูคลิปของ knack เนี่ยจะรู้ว่า knack ยังเฉยๆกับกลิ่นนี้ แต่ทำไปทำมาก็คือดูปริมาณการใช้ซะก่อน จะหมดละจ้า คือชอบมากนะ knack รู้สึกว่าช่วงแรกที่ฉีดไปอ่ะกลิ่นฉุนกลิ่นแบบไม่โอเค แต่ว่าผ่านไประหว่างวันอ่ะกลิ่นมันหอมมากหยุดดมข้อมือตัวเองไม่ได้เลยนะคะ และมีช่วงหนึ่งที่ knack อ่ะฉีดก่อนนอนจ้ะ ฉีดเองดมเองหอมเองคือแบบเป็นบ้าไปแล้วนะคะเอาเป็นว่าใครยังไม่เคยลองเนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นนี้หอมมากๆค่ะกลิ่นพี่จินสำหรับใครที่ชอบงานลิปกำมะหยี่นุ่มปากทาแล้วแบบโอ้ยฟินนะคะก็คือตัวนี้เลยจ้า Lily by Red รุ่นที่ knack แนะนำเนี่ยเป็นของ Mood Liar Velvet Tint นะคะสีที่ชอบมากๆเลยก็คือเบอร์ 06 จะเป็นสีแดงก่ำแบบ ก่ำมากไว้ทาด้านในปากคือสวยไม่ไหวสวยแบบ ทุกคนเกาหลีเกาใจ มันแบบมุนอะมันมุนมากเนี่ยให้ดูนะคะแล้วเนื้อนุ่มมากกลิ่นก็หอมเอาเป็นว่าแนะนำมากจริงๆค่ะราคาก็ไม่แพงนะคะลองหาดูกันได้เนาะสำหรับงานแก้มนะคะ blush on ที่อยากแนะนำเลยนะเป็นของศรีจันทร์ค่ะเป็นรุ่นล่าสุดของเขานะตัวนี้เนี่ยเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด8สีนะคะเนี่ยก็ได้ทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้ด้วยนะก็สามารถไปดูกันได้นะคะสวอตครบทั้ง8สีค่ะแต่ว่าสีที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเบอร์ 08 นะคะเป็นเบอร์ที่สวยมากจะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความแบบสุขุมชมพูกลีบดอกบัวอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันแบบไม่ได้หากันง่ายๆนะคะบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยปัดแล้วดีงาม